ฮัลโหล
ฮัลโหล What's this?
กินสิ
นกแก้วมาคอ
แก้วกินข้าว
นกแก้วกินข้าวกินไหม นกแก้วกินอะไรดุเมล็ดทานตะวัน
กิน
นั่น ตัวใหญ่กว่าอิซุกิเลย มาเอาอาหารให้มันลงไป
ผม
ตัวใหญ่เลย
ดูไปดูน้ำหน่อย
โอ้มันแกะเปลือกด้วยนะ เห็นไหมอิสกิมันไม่ได้กินเปลือก เก่งจังเลยเห็นไหม โอ้เก่งจังเลย มันแกะเปลือกออกอะ นี่เปลือกอยู่ตรงข้างล่างเต็มเลย
ใช่
เก่งจังเลย <laughs>
ไปดูม้าหน่อย
อาบน้ำให้น้องม้าเหรอ
ครับอันนี้ทีมเดิมหรือว่าทีมออฟนั่ง เอาเป็นเดิม แป๊บนึงครับแป๊บนึง
โอ้โห มีของล่อเด็กตั้งแต่ทางเข้าเลย
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
อิสกิเอาหมวกไหม มีหมวกนะ ไลออน
อะไรนะ ไลออน VIP ครับ เออหนึ่งสองสาม
ขี่ม้าไหม
หนึ่งสองมา
ว้าว อะไรอ่ะอยู่ข้างบนเลยเหรอลูก สวยจัง
ว้าว
อาลีบากา
ป้าเหรอ ป้า
ไม่กลัวคนเลยเหรออาลีบากา มาดูบาก้า
ตัวยาว
ขนเหมือนหมาเลย น้องช้างโก้ซังช้างอาบน้ำ นกยุงลำแพนหาคู่ โอ้โห โชว์ใหญ่เลย โชว์โชว์โชว์โอ้โห รู้นะว่าเขาถ่ายเนี่ย หันมาให้
No, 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 no.
โอ้โห โอ้โห สวยมากเลยนกยุง นี่มีสีขาว โอ้โห สุดยอดเลย หายากเนี่ย โอ้โห มีหลายตัวเลยสีขาว โอ้โห สีขาวมีหลายตัวเลย นี่นกไก่ฟ้าไก่ป่า หายากมากเลยนะเนี่ย อยู่กับนกยูงขาวได้
ตัวเหมือนนกคุ้มเลยเนาะ
เฮ้ยมันสู้นะเว้ยนกต่อให้มันสู้นะไอ้สัตว์ มันร้องหาแม่มัน ร้องหาแม่ เออมันร้องตกใจทำไม มันร้องกินนม
ตัวนี้ชื่อว่าตาโก้
ชื่ออะไรนะคะ
ตาโก้
ตะโก้ มันรู้จักชื่อไหมคะ
ชื่อโล
ตะโก้ ตะโก้
แต่มันไม่รักแคบ
คือสิงโต
มันจะนอนอย่างเดียว
อืม
มันจะ
<laughs>
มันร้อนป่ะพี่แต่มันก็อยู่ร้อน
ไม่
มันร้อนมัน
อยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
ร้อน
มันก็ดูแบบ
สี สีมันเป็นสีนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
จะออกซีดๆหน่อย
สิงโตขาวไงลุง สีทองเลยเนาะ
มันไม่ค่อยแดงเท่าไหร่เนาะสีขนมัน
เนี่ยเขาบอกว่า White Lion
ตอนเช้าๆอ่ะมันก็ชอบเดินพ้นตรงนี้เลย
ตักโก้
ร้อนขุดหลุมใหญ่เลย
พี่สกีมาดูโทโถเรา โทโถขุดหลุม
ปู่แล้วเนี่ยปู่เต่า
เต่าอายุกี่ปีแล้วเนี่ย โอ้โหดูมันขุด
อยากรู้ว่าอายุเท่าไหร่จะนับวงข้างหลังมัน
ตรงไหน
ร้ายมาก
โอ้เราจะไปนับยัง
อุ้ยเหมือนสมเด็จเลยเนาะ
เราก็นับเหมือนต้นไม้ไง
เป็นชั้นชั้นชั้น
ละเอียดละเอียดมาก90 ปีได้อ่ะหนูว่า มันอายุเป็นร้อย
10 อายุประมาณ20
ดูกระดองเขา
ปี
ดูกระดองเขาที่เป็นชั้นชั้นชั้นเหมือนพระสมเด็จเลยลุง
อืม
นกยุงมาแล้วนกยุงลำแพน
อุ้มไปไหน ดูอะไร ป่าครับ ไม่อุ้มนะแต่มันเหนื่อยเดินข้าม
เอาขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยความรู้สึกใช่ไหม
ก็ไม่ต้องให้มันโดนมือสิลองช้าง
เห็นไหม
เห็นช้างครับ
เห็นไหม
แม่ช้างเห็นไหม ช้างเห็นไหม
ขี่ช้างไหม
ใช่
ขึ้นไปดูกับลุงโอ๊คไปแล้ว
ขึ้นไปดู
ขึ้นไปดูเลยครับ
จับดี
ช้างแก่แล้วเนาะ
ๆระวังมันสะดุ้งตกใจ อยู่ห่างๆลูกอยู่ห่าง
ไม่ต้องใกล้ไม่ต้องใกล้ จับมือลุงไว้
ๆอ๋อช้างตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่ตัวเล็ก
ตัวนี้ก็ได้ค่ะ
100 บาท
อ่ะนั่งก่อนเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้ ไม่กลัวเนาะนั่งได้เนาะโอเคเดี๋ยวพี่เขาพาไปนะ โอ้โหนั่งเหมือนพี่สาวเลยนะ
บ้า ไม่มี
มาเต้มาเต้ โอ้โหโอ้โห
เชียว
เย่อ่ะพี่ช่วยหน่อยนะครับ โอ้โห
มาค่ะมาค่ะ
เย่เก่งจังเลยโอ้โห
จับ
เย่จับแน่นๆนะระวังตก โอ้เก่งจังเลยไปแล้ว
ยืมใส่ได้ไหมพี่
ไม่เอาลุงไม่ใส่ไม่เอาไม่ใส่ เปื้อนเปื้อน นั่นแหละนั่นแหละดีแล้ว
ใส่ได้ใช่ไหม ใส่ถ่ายรูปเฉย เดี๋ยวมาใกล้ๆไปถ่ายรูปก็ได้ใส่ถ่ายรูปเฉยเนาะ
โอ้โหเก่งมากเลยใส่หัวดึกๆเลย
เนี่ยกล้าขี่แล้วเนี่ย
กล้าขี่นะเนี่ยเก่งนะเนี่ย
ครับบอย
เสร็จแล้วต้องล้างมือทำมือยังไงนะทำมือยังไงนะล้างมือยังไงนะกำปั้น ทำให้ลุงดูหน่อยโชว์ลุงหน่อย อ่ะโชว์ลุงลุงดูนี่เขาล้างมือเป็นเห็นไหม นี่เก่งมากโอ้โห
น้องมานี้ลูกอ่ะมานี้นี่มันห่างแล้วนะ
เออเอา
พ่อเห็นหรือยัง
อ่ะพอแล้วลูกไป
โอ้ตัวใหญ่กว่าแม่อีกลูกโอ้โห โอ้โห
อะไรเนี่ย
ปลาช่อนอเมซอนลูก
ก็ไปคิดอยู่ถ้าสมองไม่คิดก็ไม่
หมา
อืม
ไปดูม้า
ม้าลายภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรลูกนิฮงโกะว่านั่นเด็กจ้ะ ชิมะอุมะ